อ๋อ ยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม DragonSlayer นะครับผม เดี๋ยวผม Karthoke นะฮะ นี่ ผมไม่ได้เจอกันนานนะ channel ไหนดีเนี่ยคนน้อยๆ ก็ เกมเพิ่ง อะไรเนี่ย เกมเพิ่ง closed beta อยู่นะ เราก็มาลองดูว่า มันจะเป็นยังไงนั่นไง เกลียดการใส่อย่างนี้มากเลยนะ ก็เข้าไปสร้างตัวไว้ครับเป็นตัวเวลหนึ่งนะ assassin นะ มาดูกันเลยดีกว่ายังเวลหนึ่งอยู่เลยยังไม่ทันทำอะไรเลยฮะสร้างไว้เฉยๆเป็นการเฉลิมฉลองที่อบอุ่นทำให้รู้สึกดีนี่ อะไรฮะเจ้าคือคนที่เหมาะสมนะฮะ ก็เหมาะสมนะครับผมจะเล่นนะในที่สุดก็ถึงไม่โบกมือก็ต้อนรับอะไรเล่นแล้ว นี่ฮะอาวุธอะโดดอย่างนี้ ไอ้ นี่คือเป็นใครโอ้ เฮ้ยกูเก่งแล้วเหรอกระโดดเนี่ยฮะ แรงงานไม่มีปัญหาครับ ให้เรียกแค่อาวุธแล้วครับ เหมือนเขาจะให้อาวุธเรามานะฮะ คลิกขวาที่ช่องนี่เอาให้ได้แล้วโอ้โหมีเบลเลอร์เลย ไหนต่อ ไปไหนต่ออ่ะ ชั่ว คลิกขวากด B อ๋อกด B เปิดกระเป๋า ก็ใส่ไปแล้วไงแล้วก็คุยกับอ๋อคลิกได้เลยฮะ เนี่ยอยู่ไหนอ๋อเดินได้อย่างนี้เลยโหเป็น Pathfinder ที่ยอดเยี่ยมนะ เจอตัวอะไรอ่ะ อ๋ออยู่ยังน้อยผ่านการคัดเลือกไม่ง่ายเลยเรื่องทดสอบ จริงจังอ่ะทดสอบไหนจะทดสอบไหนไหนไหนเสาไม้นี่เสาไม้เหรอ ใช้ skill เสาไม้เสาไม้เสาไม้เหรอ เวลหนึ่งตี500-600อย่างโหด ไหนฝึกได้แค่นี้เหรอ มีอะไรอีกล่ะฮะมีอะไรอีก โอ้มันเดิน quest ง่ายมาก อะไรอ่ะเข้าสู่ combat ใน3ตัวจัดไปเยี่ย เฮ้ยโอ้มอนนี่มอนโง่ๆไม่บอกเลเวลมอนด้วยนะ นี่ครบแล้วแล้วก็เดินส่ง quest อย่างไรมันมีคนบอกว่าเกมนี้นี่ เฮ้ยเจอมังกร บอกว่าเกมนี้เล่นประมาณ8ชั่วโมงฮะถึงจะเวลตันนะสำหรับตอน closed beta นะแต่ open นี่ก็น่าจะอีก <laughs> สมครับ dragon อย่าง magic ขณะที่มันไล่ skill พื้นดินจะปรากฏเป็นรูปสีแดงผมก็สวนหลบไปนะ กด time machine ในการกดอ่านไม่ทันไม่อ่านก็ได้ว่า ฆ่าเลยแล้วกันนี่ อะไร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  อะไรกระโดดแล้วตีไม่ได้ บ้า กระโดดฟันไม่ได้ฮะ อ๋อนี่มีตัว R อ้าวตายครับ ง่ายๆเอาแล้วมีเฮลิคอปเตอร์มา ง้อ The Night ยังไงอ่ะจะเอาวะล่ะ เข้ามาได้นะอยู่ไหนแล้วอ่ะอ้าวส่ง quest เหรอ ดีมากเลยโอ้เจ้ามันสุดยอดจริงๆ แล้วไงฮะแล้วได้ของหรือยังครับ ให้อะไรมายาโอ้ อ๋อ skill ตัว R เป็น dash อ้าว dash ได้2ทีบ้า โอเคครับไปฮะส่ง quest mission clear แล้วไงต่อ อะไรอะ warp ดิ มันจะเท่ไปไหนมังกรตัวนี้ ง่ว เอาเลยเพลงดาบฆ่ามังกร โอ้โห มีแรดด้วยนะ โอ้โหภาพนี่ บอกเลยว่า
เหี้ยนี่กูดู Digimon หรือวะเนี่ย
เหมือน Digimon เลยใช่ไหม เพลงนี่ใช่
สุดยอดมาก
คือที่ภาพมันแตกตั้งแต่ในเกมแล้วนะฮะไม่ใช่ว่าอัดมาแตกนะมันเป็นอย่างนี้อยู่แล้วฮะโอ้โห น่าจะเป็นการ render ที่ประหยัดของเขานะ แล้วตัวละครนี่เป็นเหลี่ยมเลย นี่มีการเต้น เท่มากเท่มาก อะไรอ่ะขโมยไข่ไดโนเสาร์เอิ่ม เนี่ยนักเวทฮะ ทำอะไรอ่ะค้อนยักษ์ นี่อาชีพทั้งสี่ น่าเป็นการตีบอสนะ เฮ้อ โอ้นี่ฮะดีนี้ได้รับอีกครั้งครับสำหรับ
Epic จริงๆ
DragonSlayer นะโหโปรเจกต์นี้น่าจะมหาศาลทุ่มทุนสร้างนับหลายร้อยล้านนะเอาเฮ้ยมังกรทับหัว
epic จริงๆ
โอ้โหแล้วผมจะเล่นได้ขนาดนั้นไหมแล้วมึง
trailer เปิดตัวนี่อย่างนาน โอ้โห
เปิดตัวมาแบบนี่ฮะแล้วก็ skill point ครับเราจะอัพสายไหนดีฮะสำหรับ Assassin นะ
เปิดตัวได้อลังการมาก
อันนี้นี่เป็นการคีหรือเปล่าเดี๋ยวยิ่งอัพเยอะยิ่งคีเยอะเหรออันนี้เป็น damage ที่ตีนะเราเน้น attack ธรรมดาไปก่อนดีกว่านะฮะเอาให้มัน reset ได้ฟรีนี่มาตอนนี้โอเคครับเอาไว้ก่อนฮะ ก็ไปฮะแล้วให้ไปไหนต่อ ก็อ้าว ไม่ต้องงงครับสำหรับเกมนี้มันเฮ้ยเลือกเหรอ เลือก เลือกของ นี่เราก็ได้ชุดมาหนึ่งชุดนะแล้วก็ไไปส่ง คือเกมมันเล่นง่ายมากครับเอาเฮ้ยทิ้งเลยไม่ทิ้ง แค่กดตรงนี้ก็ไปเลยฮะโอ้โหมันคือถือว่าเป็นเกมที่ไม่ นี่คืออะไรห้ามนะครับ ก็คือจากที่ผมเล่นเกมแนวนี้มาหลายเกมฮะเกมนี้เป็นการที่ส่งเป็นเกมที่ส่ง quest ง่ายง่ายง่ายมาก อ๋อ เนี่ยมันเอาให้พ่อค้าก็น่าจะเป็นการสอนฟังก์ชันเบื้องต้นนะโอ้โห ยังไงต่อครับพูดโอ้โหมันก็วิ่งกันอย่างนี้งงครับวิ่งไปวิ่งมาส่ง quest เสร็จหมดเลยฮะ ยั่ว แล้วก็ lag นิดนึงนะนี่ก็จริงๆครับแล้วขี่อะไรกันเยอะแยะเนี่ยแล้วกูจะมีขี่ไหม เนี่ยแต่ได้อะไรมาได้เดอะหมวกมาหมวกใส่ฟึ้งแล้วก็รับมากึบ ฮ่าฮ่าขอบใจโอ้ล้มเหลวแล้วแข็งแข็ง ผมถามหน่อยฮะว่าการเล่นเกม RPG ใครมันไปนั่งอ่าน story แบบนี้บ้างฮะเนี่ยฮะการพูดของพวกนี้ครับ สวัสดีครับเตรียมใจใครมันจะมานั่งอ่านนะใช่แล้วมีเรื่องเราตอนนั้นรออยู่ นั่นสิฮะ สมาชิกใหม่เราเป็นสมาชิกอะไรเนี่ยสมาชิกภาพ เนี่ยก็แจกของครับเนี่ยเราก็ได้ของมาฟรีๆนะ ก็รับมานี่อะไรอ่ะอ๋อแจกอาวุธใหม่ ตัวตีแรงกว่าเดิมเยอะเลย แล้วเข้าไปล่าต้องใส่ยังไงอ่ะ คลิกขวาใส่อ๋อ ไอ้นี่คือของที่ใส่ อันไหนคือของที่ใส่อยู่ อ่ะ อันนี้คืออะไรอ๋อกระเป๋า เกมนี้นี่มีกระเป๋าใหม่ครับก็คือ ต้องใช้ช่องกระเป๋านะมีอะไรบ้างเนี่ย L ช่างมันฮะ2,000 เราเวลอะไรดูตรงไหน เวลอะไรวะ เนี่ยแต่เวลอะไรไม่รู้ว่าจะตีโอ้โหเกือบพันแล้วครับ สม็อกมังกรเหรอมังกร อะไรอะเดดไม่ได้อ๋อตัว R ยังไม่ชินนะบอกไปก่อนเลย โอ้สะดวกมาก skill นี้ อิชอิชอิช อิชอิช ตื่น mission clear โอ้โหชัด ก็เป็นเกมที่ยิ่งใหญ่นะ <laughs> ยิ่งใหญ่เลยโอ้โหขึ้น quest เสร็จก็ยิ่งใหญ่แล้วฮะ cutscene เมื่อกี้ก็ยิ่งใหญ่แล้วมันเป็นอะไรที่ยอดจริงๆนะแล้วไอช่องเมื่อกี้อยู่ไหนวะช่อง up skill อะ K เหรอ ช่างมันฮะเราไม่ up แล้วกันเราเบิ้ลนั้น อาวุธใหม่อีกแล้ว เขาร่วมปาร์ตี้ล่า hunter group ประจำปี ทำอะไรทำหมดอ่ะ อ๋อมาอีกแล้วนี่ฮะเป็นปาร์ตี้เหมือนกับเป็นปาร์ตี้การล่า monster ประจำปีนะของเกมนี้ แต่เหมือนมันต้องทัน <laughs> ล่ากับ NPC นี่คือสนามล่าสัตว์ขนาดใหญ่ที่มีการฝึกอบรมของสมาชิก Eagle Eye หัวหน้าสมาชิกคนอื่นกำลังขับไล่มังกรตัวใหญ่อยู่ข้างหน้า นี่เป็นโอกาสที่ดีสำหรับการเรียนรู้ทักษะการล่าแต่ต้องระวังเรื่องความปลอดภัยอย่าให้ได้รับบาดเจ็บโอเคเริ่มกันเลยตามมา โอเค อาวุธใหม่เท่มากไหนตัวไหนมันโหดตัวนี้เหรอโหดอ่ะโหดเหรอโหดเหรอ โหดแค่ไหนโหดแค่ไหนวะ ไป โหดแค่ไหนวะ โหดเหรอ โหดแค่ไหน โหดแค่ไหนวะมึงอ่ะ ตาย มันโหดตรงไหนวะ โหดเหรอโหดเหรอไหนส่ง quest เสร็จแล้วพระเจ้าเร็วเหลือเกิน คือการเล่นคอนโทรลเบื้องต้นยังไม่รู้เลย อ๋อนี่ไงอ๋อนี่มีดเก่า นี่ของเก่าหมดเลย ก็อย่างที่บอกครับมัน closed beta ก็ยังไม่ว่าอะไรเขามากนะ ก็เล่นตามๆไปก่อนนะเขาให้อะไรก็ อ๋อนี่ไงเราเวล9แล้ว <laughs> นี่แป๊บเดียวเวล9แล้วเหรอโอเค ทักทายไปก่อนเลยนี่เหรอ เหรอ เลือกจะต้องเลือกอีกเหรอฮะนี่ไงมันไม่ให้เลือกเดี๋ยวเลือกจะให้กูเลือกทำไม ไม่เข้าใจอ่ะ รองเท้าเอามาเอามา กดตรงนี้เนี่ยเราตีแรงอย่างเดียวเนี่ย ไปก่อนเลย มันตัวอะไรฮะข้อมูลตัวละคร C อ๋อ มีของขวัญที่เรารับไว้อะไรวะเรื่องของขวัญบ่อยจังวะ เดี๋ยวมังกรจะตื่นนะฮะมา ทำอะไรฮะไปหลอม item โอเคครับให้เราหลอมฮะ เหมือนเราจะสอนเราหลอมนะ อะไรอ่ะ นี่ครับ อ๋อคือหลอมตรงไหนก็ได้เหรอ โอเคครับเยี่ยม อะไรใครมันพีเคน แลกอะไรฮะไม่แลกครับเราหลอมเลยฮะนี่ฮะอ๋อมัน จะเดินมาสร้างตรงนี้แล้วอะไรอ่ะ อ๋อคลิกตรงนี้ก่อนแล้วก็เริ่มผลิต ว้าฟลิงได้มาแล้วครับ ใส่เลยไหน อ๋อมันใส่ให้อยู่แล้ว เหรอ สงสัยนี่มันต้องคลิกขวาก่อนปะโถอ๋อช่อง โอเค ไปฮะคุย damage ของเลเวล11นะฮะ 1,700 พระเจ้า โอ้โหมึงเล่นน้อยๆหน่อยก็ได้มั้ง สัก100-200ก็ได้โอ้โหมึงเล่นเป็น 1,700 เลยถึงแล้ว เจ้าก็หลุดพ้นพูดเบาๆได้สัตว์ขี่เราแล้วครับเราจะได้สัตว์ขี่กับเขาแล้วฮะไปฮะโห ผมนี่วิ่งเลยรีบ ไม่อยากได้จังเลยนี่คืออะไรฮะห้ามใส่แรงอ๋อใส่ได้ก็ไม่บอกปะโถ เนี่ย ใส่ไม่ได้ มาแล้วนี่ อ๋อนี่ไง ถือขวานอยู่ หมุนโลกแล้วที่อาศัยอยู่ไปด้วยมีสิ่งมีชีวิตมังกรคือสัตว์ที่ดุร้ายที่สุด เพียงแค่สงบมันเพียงแค่สยบมันได้พวกมันก็จะกลายเป็นพาหนะของเจ้าง้อ มันจะช่วยให้เจ้าบินบนฟ้าเดินบนดินหรือแหวกว่ายอยู่ในทะเล หาที่อยู่ของมันซะ และออกล่ามันซะ เนี่ยภาพมันแตกนะโห cutscene ภาพมันแตกอะไรเนี่ย ผจญภัยในโลกใหม่เป็นนักล่ามังกรที่ยอดเยี่ยม DragonSlayer โอ้โหมันจะโฆษณาเกมไปใหญ่ยิ่งใหญ่เหลือเกิน ผมชอบ cutscene เขามากเลยฮะ โอเคบอกจะขี่สัตว์ใช่ไหมเธอบอกว่าทั้งหมดนั่นคือบ่นไม่มีประโยชน์นักล่าไม่ได้นะสัตว์ขี่ ไปฮะจับสัตว์กันดีกว่า ผีเสื้อก็มีครับโอ้โห เราอยากได้สัตว์ขี่แล้วครับเร็วๆสิครับคุยเร็วๆสิฮะ ฮะอะไรให้อะไรมาวะ อะไรอะ อย่าบังดิ นี่เป็นรองเท้าใหม่ ไม่อะไรวะ อ๋อได้แล้วนกโจกิโบะ โง่ๆ อะไรครับ นี่ฮะนกมัน ไม่เอานกดีจะมังกร อ๋อมันจะให้วาร์ปออกไปข้างนอกนะฮะ เพื่อที่จะทำอะไรเอ่ย อะไรอะไปหามูนบีช เอ๊บ นี่มันตัวอะไรบอสเหรอสักดอกบ่สักหน่อยไหม สักทีไหมสักทีไหม บอสเหรอเป็นบอสเหรอ บอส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 นี่ drop โห drop เยอะ ใส่เบยนี่อะไรฮะ อ๋อกางเกงอย่างดีครับ drop มาแล้วครับ นี่คืออะไรฮะเห็ด อ๋อเราให้ตีตัวนี้นี่ quest เหมือนกันนี่หว่า quest ตัวนี้กำจัดมัน3ตัวครับ นั่นคือที่ไหน ชั่ว ชั่ว ชั่วชั่วฝาบ เนี่ยมาทำไมวะ อ๋อขุด3ที่นะ เดี๋ยว ที่เดียวนี่อ๋อนั่นไง ขุดครับ ไปฮะขุดต่อครับขุดครับ แล้วก็ส่งครับเฮ้ยอะไรวะอะไรวะเฮ้ย อ๋ออยากตายอยากตาย อยากตายไม่บอกปะโถเอ้ยอยากตายบอกกันดีๆสิ เวล12ไม่ตัวอะไร mission clear โอ้โหยิ่งใหญ่อีกแล้ว ว้าอีกแล้วฮะพลังแห่งการขี้เกียจจริงๆนะ เออ up ยังเอ่ย up อีกแล้วอ่ะเอาไป คือจะตีแรงอย่างเดียวเลยฮะแอดที่อะไรก็ไม่รู้ มีเล่น warrior ดีไหม เลือกอะไรอ้าวมีเลือกสองแบบครับแบบผู้หญิงกับผู้ชายเหรอ ก็ผู้หญิงทั้งคู่นี่ อันนี้เพิ่มคี3%นะอันนี้ถึกเอาคีดิครับโอ้โหไม่ ได้รับ skill ใหม่ Assassin Slash เอาให้สัตว์เลี้ยงเราคุยกันเองอะอะไรอาวุธใหม่โอ้อาวุธเบามากแล้ว ขายดีกว่าขายได้ไหม เราก็ไปต่อฮะ อะไรวะเนี่ยมันโอ้เต็มเมืองหมด แล้วไป ทีมนี่ครับเจออ้าวเจอเลยเฮ้ยฮัลโหลกระต่ายฮัลโหลโอ้อาวุธกากากไม่เอาได้ไหมเนี่ย ไป หมวกอีกแล้ว อัพถึงสัก10แล้วกันเนาะ เลเวล13แล้วครับ ไป เหมือนมีคนบอกว่าสัตว์เลี้ยงนี่มันเปลี่ยนอาวุธอะไรได้มัน เอ๊ะ เรียน อ๋อนี่เป็นสาย ขวานกับสายหอกนะ ให้มันเป็นยังไง อ๋อนักเวทแล้วก็จะบวกบัฟ ยิงแรงขึ้นนะ โอเคโอ้ใส่หมวกเท่ดีฮะ ไปรวบรวมต่อ อ๋อนี่มันลูกหอยนี่โหลชั่วอ๋อตายเลย โอ้โหเปราะบางอะไรขนาดนี้อย่างกับนุ่น เอามาเกิดใหม่ ลอง skill ใหม่กันชั่วชั่วโอ้โห เหมือนจะตีผิดตัวนะ ชั่ว ตายครับตายเฮ้ยอะไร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 สัตว์เลี้ยงเรา แล้วกลับไปส่ง quest ครับ ตอนแรกว่าจะอ่าน story ของไอ้พวกนี้นะแต่รู้ว่า ผมรู้แล้วทำไมเขาไม่อ่านกันครับมันเยอะแล้วมันดูไร้สาระ อ่านทำไมวะในเมื่อมันกดแล้วมันไปได้เลยฮะโอ้โห อาวุธใหม่โอ้ดีฮะชุดเกราะนี้ครับ ใส่เลยครับโอ้อันนี้อาวุธโง่ๆอ่ะนี่ไม้เท้าอ่ะ หมวกโอ้ จะแจกทั้งทีครับแจกของดีๆไม่ได้เหรอฮะนี่อะไรอะเนี่ยนกใหม่ อ๋อนี่สัตว์เลี้ยงเอ้ยสวยฮะ นกชมพูซะด้วยเลยไป เอ๊ะเร็วจัง ฮัลโหล ฮัลโหล ตายแก รหัสนี้เพื่ออะไรครับ ผมไม่ใช้โปรฮะบอกเลย ถ้าไม่มี อ้าว เอ้ยเอ้ยเอ้ย แฟบ แฟบ อะไร ยังไม่เห็นสัตว์เลี้ยงผมตีเลยไหนตีไงวะตีดิ มันไม่เห็นจะตีให้เลยสัตว์เลี้ยง เดี๋ยวนะ ส่ง quest ครับ เฮ้ยเลย โอ้เสื้อ เหมือนมันจะใส่ของที่ดีกว่าให้เองฮะ อะไรเนี่ย หายไปไหนฮะเอาอยู่นี่ ออกมาแล้วครับไปฮะ คือเราจะลุยแต่ quest เลยแล้วกันนะ เพื่อความไวในการเก็บเลเวลนะ อะไรเอ่ยอ๋อสำรวจอีก ถึงแล้ว ส่ง รองเท้าใหม่ครับ ตัวอยู่นี่อยู่นี่เหรอตีไป ตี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  แดดแดดแดดนี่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  อะไรอะไรไม่ตายเหรอ เหรอชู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  อะไรข้าต้องการอาวุธที่เหมาะสมหนึ่งชิ้นไม่งั้นข้าจะ เรื่องมากจังวะ กดตัวอะไรเอ่ย แล้วใส่ให้อาวุธมันยังไงครับอ๋อมันใส่ขวานนี่อยู่ฮะ ก็เราให้มันเป็นนักเวทนะแต่เราไม่ได้ให้ของเวทมันใส่โอ้โหใส่ได้จริงเว้ย ไหนลองจัดการมันดิ ฝับ ฝับ ตี ปาระเบิด เกมมัน quest จะเสร็จแล้ว ทำไมต้องทำ quest ให้กระต่าย ได้รองเท้าอีกแล้วโหของมานี่เรื่อยๆฮะ นี่ไงเจอ ชั่วชั่ว แฉะ นี่ไง คีเป็นพัน นี่เล่นสาย damage ธรรมดายังไม่อัพคีอะไรเลยนะว่าแต่ไปต่อไปอัพเป็น cri rate แล้วกันนะให้มันติดบ่อยขึ้น เพื่อเป็น act ที่จริงจัง ไปต่อเนื่องครับอะไรวะเนี่ยเนฟรอฟ ก็ช่วงโค้ดนะน่าจะไม่มีอะไรมากนะสำหรับ เอ้ย เฮ้ยโหขี่มังกรเท่ เดี๋ยวก่อนนะอย่าให้เวลตันนะผมจะล่าทั้งแมปเลย เยอะๆๆ ไม่ต้องรู้กันมันให้ทำอะไรครับกดอย่างนี้ ไป เหล่านักล่าสามารถรับภารกิจต่างๆและ ผ่านภารกิจพิเศษได้หลังจากรับภารกิจสามารถใช้ teleport gate ไปยังเส้นทางที่ทำภารกิจได้อย่างรวดเร็วหลังจากทำภารกิจและรายงานสำเร็จจะได้รับวัตถุดิบพิเศษนอกจาก Hunter Club แล้วอัปเดตภารกิจทุกวันนะเราเกิดประโยชน์นะ ก็มันจะมี นี่ครับป้ายรับภารกิจเหมือนเกมอื่นทั่วไปฮะว่าให้ไปตี monster ตัวไหนนี่อย่างนี้ครับ แต่จะเสียเวลาทำไหมฮะเก็บไว้ก่อนแล้วกันนะครับนี่ดู skill หลังจากอัพ attack เยอะแล้วเราก็ไปอัพคีอีกแอร์ที่ยอดเยี่ยมเราต้องอัพอะไรที่มัน รุนแรงเอาให้มันให้อัพเอาจริงๆอ่ะ รับไงวะ ต่อไปครับ รับสิครับรับให้หมดเลยฮะงั้นรับ เดี๋ยว รับมันให้หมดครับให้รับก็รับครับรับให้หมด โอ้โหยับนะภารกิจยับเลยฮะโอ้โห โอ้โหอย่างเยอะอย่างเยอะเอางี้ ก็เดี๋ยวจบ part นี้ไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะเดี๋ยว part ต่อไปเรามาทำภารกิจกันดีกว่านะฮะ เจอกัน part หน้าครับผม